โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเปิดการตั้งค่าล่าสุดของ PPCG นะครับ ก็อย่างแรกนะครับ การตั้งค่าในเกมก่อนเลยละกัน
แวะโฆษณาก่อนนะจ๊ะเด็กเด็ก
โอเคครับ ก่อนจะไปดูคลิปกันต่อเนี่ยผมก็มีเว็บสุ่มของรางวัลดีๆมาแนะนำนะครับ แบบไม่มีเกลือแน่นอนฟังผมนะ ไม่มีเกลือนะครับ อย่างแรกก็ต้องสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเผื่อบางคนถามว่ามันล็อกหรือเปล่าพี่จะมาสมัครใหม่ให้ดูเลยนะครับโอเคนะครับแต่เอาง่ายๆนะก็สมัครด้วย Facebook นะคือง่ายสุดแต่ผมก็จะสมัครใหม่ให้คนดูดูนะครับเพื่อมั่นใจว่ามันไม่ล็อกโอเคนะครับพอสมัครเสร็จก็กดสมัครสมาชิกไปเลยนะครับนี่เรียบร้อยโอเคนะก็เข้าสู่ระบบไปเลย อย่างแรกนะถ้าจะไปสุ่มเนี่ยต้องเติมเงินก่อนนะครับก็เติมด้วยซองของขวัญนี่นะสำหรับใครที่เติมไม่เป็นนะครับก็ดูวิธีการใช้ได้ที่ตรงนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวตัดไปตอนเติมเงินเสร็จเลยนี่นะครับก็เติมเงินมาแล้วนะครับ100 บาทนะ100เครดิตนะครับโอเคนะเกมที่ผมก็จะมาสุ่มกันก็มีอยู่2เกมก็คือเกมสุ่มเพชรนะครับนี่นะครับเกมสุ่มเพชรก็ครั้งละ10เครดิตแต่ของรางวัลเนี่ยก็จะมีเพชรถึง 50,000 เพชรเลยนะครับคนดูอาจจะงงนะว่ากล่องสุ่มพิเศษนี่คืออะไรนะครับก็เป็นกล่องที่แบบได้จิ๊กซอว์นะครับจิ๊กซอว์เอาไปสามารถเอาไปแลก ID ได้ตรงนี้นะครับนี่นะคือช่องเนี้ยคือจะมี ID แน่นอนนะครับมี ID ครบไม่มีเกลือนะครับตรงนี้นะสามารถเอามาหมุนได้ แล้วก็กล่องสุ่มพิเศษเนี่ยก็จะมีเพชรนะครับทั้งหมดนี่เลยนะจะมีเพชรปนๆกันอยู่คือมันได้แน่นอนนะครับคนดูไปรอบแรกไปเลย กล่องสุ่มพิเศษนะครับรอบแรกอันนี้ได้5คูปองนะครับโอเคไปต่อ เอาออกแล้ว2รอบเองโอเคนะของรางวัลก็สามารถไปดูที่กล่องจดหมายได้เลยนะครับโอเคนะครับนี่นะครับก็ได้517เพชรแล้วนะครับแต่ผมก็จะเอาไปเติมนะตรงนี้นี่ได้ละต่อไปนะครับก็เกมสุ่ม ID เทพก็จะมาสุ่มให้ดูกันนะรอบละ50เครดิตนะครับแต่กล่องสุ่มพิเศษเนี่ยเห็นเขาบอกกันว่าเพชรที่ต่ำสุดนะก็จะได้517เพชรคือต่ำสุดต่ำสุดๆนะครับแล้วก็ได้จิ๊กซอว์นะครับจิ๊กซอว์คือคูปองนั่นแหละเอาไปสุ่ม ID ได้นะครับโอเคนะไป จำไว้นะครับนี่คือ ID ที่ผมเพิ่งสมัครใหม่ตอนเมื่อกี้เลยก็เพิ่งสมัครใหม่นะครับนี่คือรอบแรกคือได้เลยก็เว็บเพิ่งเป็นเว็บเปิดใหม่นะครับ ก็คืออาจจะออกง่ายหน่อยใครที่แบบเห็นแล้วก็รีบๆมาสุ่มกันนะก็ของรางวัลก็สามารถดูได้ที่กล่องจดหมายเช่นเคยนะครับโอเคนะครับตอนนี้ก็ได้ skin ปืนมาแล้วนะครับนี่สามารถเปลี่ยนรหัสได้เลยนะครับเขาก็บอกอยู่นะนี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูรหัสกันเลยไป โอเคนะตอนนี้ก็เข้ามาใน ID เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ID นี้ก็มี4 skin นี่4 skin ด้วย7สำหรับแค่นี้ผมว่าคุ้มแล้วแหละ50 บาทคือได้แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับเอาง่ายคือผมเคยได้จากเว็บนี้ไปแล้วนะพวก ID อะไรเงี้ยก็เลยมาบอกต่อให้คนดูรู้นะครับโอเคนะใครสนใจที่จะไปสุ่มตามหรือว่าอะไรก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับก็นะทางเพจเนี่ยเขาอาจจะมาแจกเครดิตให้มาสุ่มกันด้วยนะครับก็เลยมาแนะนำนะก็ไปดูคลิปกันต่อเลยไปอันนี้สำหรับในคอมนะครับในโทรศัพท์มันจะเป็นคลิปหน้านะครับเราผมซื้อ iPhone 13 ก่อนจะมาเปิดตั้งค่าใน iPhone 13 ละกันเพราะว่า 11 แต่จอมันช้ามากนะครับก็เลยแบบยังไม่อยากเล่นในโทรศัพท์อะรอ iPhone 13รอผมซื้อ iPhone 13 เดี๋ยวมันทำคลิปให้ดูเพราะเคยเล่น iPhone 13 แล้วจอแม่งโคตรไวเลยแบบโคตรเล่นโคตรดีนะครับ โอเคมามาตรการตั้งค่าในคอมก็ประมาณนี้นะครับก็กด stop แล้วดูเองนะปุ่มยิงอยู่ที่ 10นะในคอมการตั้งค่าในเกมมันเฉยๆในคอมเนาะก็ไม่ต้องอะไรหรอกต่อไปการตั้งค่าคือตั้งค่า BlueStacks ครับส่วนใหญ่เป็นตั้งค่า BlueStacks นะก็ตั้งค่านะครับก็นะครับแกน y นะครับแกน y 2.8 แกน x 4นะครับบิต 16,450 นะครับประมาณนี้นะ แล้วก็การตั้งค่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ stop ไม่ต้อง stop ก็ดูกด stop ได้ดูเอากันนะ DPI ใน BlueStacks ก็320 นะครับ แล้วก็นี่ก็นี่นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ก็นี่นะครับ แล้วก็นี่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 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ เมาส์นะครับ 1,450 นะครับ แต่การตั้งค่ามันมีเพิ่มเติมนะ ไปค้นหาตรงนี้นะครับ แล้วเขียนคำว่าเมาส์นะครับ เมาส์เขียนไงวะ MO ป่ะ คนตัดก็ช่วยเซ็นเซอร์หน่อยนะผมมีหนังโป๊นะ mouse setting นี่นะครับ กดเข้าไปเลย จากนั้นนะครับไปที่ นี่นะครับ Acido Mouse and Trigger Size นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่นี้ เมาส์นะครับ ก็ไปอันนี้นะครับ mouse option นะครับ แล้วก็ speed เนี่ยผมเพิ่มมา 2 อันนะเนี่ย speed เพิ่มตรงนี้มา 2 อันนะครับเนี่ยเป็นขีดนั่นนะครับแล้วก็แนะนำให้ปิดตรงนี้ตอนแรกของทุกคนจะติ๊กอยู่นะพอกดปิดไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วกด apply ไปนะครับ รอสักครู่นะแค่ครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนกล้องแล้วนะครับ เป็นเอ็นหน้าหล่อแล้ว โคตรหล่อหนุ่มเกาหลี ไป ก็นะประมาณนี้นะครับ ทุกคนนะ ก็กดโอเคไป
นาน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 เฮ้ยมันหล่อจังวะเอ๊ะมันหล่อขนาดนี้วะครับ
โคตรหล่อใครอยากดูความหล่อผมก็ไปติดตาม Facebook นะครับพีรพัฒน์จันทร์นะครับ แล้วก็ IG ก็พีรพัฒน์ทีทีนะครับ ก็ประมาณนั้นนะนี่ครับแล้วก็ปรับ DPI 1,400นะครับ อย่างนี้นะ ประมาณนี้เด้อ ต่อไปนะครับ ในเกมเปิดหมดแล้วใช่ปะมีอะไรที่ยังไม่เปิดเดี๋ยวไม่มีเนาะ ไม่มีนะ ประมาณนี้นะ เป็น trick สำหรับของผมนะ เป็น trick ของผมนะ ที่ใช้เล่นนะครับโอเคนะครับ ก็จะไปโชว์ยิงโชว์กันนะ ยิงโชว์ เดี๋ยวแบบสอนวิธีการลากด้วยละกัน เป็นแบบ trick เล็กๆน้อยๆให้คนดูได้รู้กันนะครับ แม่งคือผมไม่ได้จับ Free Fire มานานแล้วไง เวลาลากก็แค่ลากขึ้นครับ ปกติการนั่งครับผมเล่นโคตรง่ายแค่ลากขึ้น เดี๋ยวเหมือนเราหัวคือแค่ลากขึ้น เนี่ยง่ายๆครับ ขนาดไม่มีจับมันเนี่ยไม่มีของไม่มีจับอะไรเลย ยิงไงก็โดนหัวครับ ดูดิ ดูดิ ดูความแบบโหด ก็แค่คลิกเมาส์ครับ คลิกยิงแล้วก็ลากขึ้น แค่นั้นพอ เนี่ยคือโดนหัว แน่นอนประมาณนี้นะครับ เนี่ยไม่มี trick อะไรเลยกดแค่ยิงแล้วลากแค่นั้น แต่เวลาลากเนี่ยพยายามลากเบาๆนะครับทำไงดีวะให้คนดูรู้ อ่ะผมเปิดกล้องให้ดูละกันเปิดกล้องเมาส์นะโอเคประมาณนี้นะครับ เปิดกล้องเมาส์แล้วนะ เพราะเวลาลากนะครับก็ เนี่ยแค่นั้นดู ตรงนี้คนนะดูนะที่ผมเปิดกล้องเมาส์กับคีย์บอร์ดนะครับแค่ลากขึ้นแค่นั้นแค่นั้นนิดเดียวอะลากนิดเดียวคือเข้าหัว ดูดินิดเดียวเลยเดี๋ยวไปดูไปเดี๋ยวเล่นสีโชว์ตาหนึ่งตาเดียวพอนะ หลายตาเดี๋ยวคนดูแบบช็อกตายว่าความโหดของผมมันโหดเกินคนนะครับก็ rank Grandmaster เช่นเคยนะครับก็ไปเฮ้ยแต่ มันหล่ออย่างวะมันหล่อว่ะเช็คหน่อยละกันเช็คหน่อยละกันโอ้โหหล่อแม่ง หล่อเกินไม่ได้วะทำไมกูหล่ออย่างงี้วะมาครับ ก็จะมาลากหัวโชว์เอ้ามี2คนด้วยเอ้าไม่มีแค่เนี้ย เอา2 4เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ครับมาครับมาครับ เฮ้ย หัวหนึ่ง นี่วิธี หัวสอง เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยไม่ใช่กดตะขบเข้าออก หัวสามเนี่ยคือแบบเกินคนเล่นอะโหดเกินคือโหดเกินจริงนะครับคือล่างไงก็โดนหัว 100% อะมันเก่งนอกแล้วทั้งหล่อทั้งเก่งแม่งวันนี้ก็มาหล่อวะ หัวสี่เกินคือเนี่ยครับตั้งค่า PPCG นะใครเอาไปใช้ก็เอาไปใช้ได้นะแบบสำหรับคนหล่อเท่โทษที วันนี้กูหลุดนะกูแปลกคนนะวันนี้หนีบแล้ววะครับไม่ใช่แค่ปืนแบบ one shot นะครับปืนลูดก็ใช้ได้นะครับ โอ้โห79ไป ดังยังครับคนดูมันแรงไม่เบานะ นี่ก็เขา โผล่มาดิ ได้เชือก ลิงวิ่งวิ่งเหี้ยเกือบตายหาตายโหแล้วไปแล้ว อุ้ยเพื่อนเก่งมากเลยเฮ้ยหัว นี่อ่ะยิงเข้าหัวอีกอะ หัวเกินเฮ้ยอันนี้ถ้าโขกกระโดดยิงด้วยโคตรเฟี้ยว แตก โอ้โหแดงเถือก คือยังไงมันก็แดงเถือกอยู่แล้วคนดูคือแบบไม่ต้องสงสัยไม่ต้องเอะใจไม่ต้องอะไรนะคนมันเก่งอะโทษทีก็ทีง่ายๆครับตั้งค่าเนี่ยใครเล่นแม่งก็โหดหมดแหละเอาจริงเพื่อนผมแบบเล่น Free Fire ไม่ค่อยเป็นมาเล่นคอมผมเนี่ยแม่งก็โหดทุกคนนะแม่งตั้งค่าไปแต่คนบอกว่าตั้งค่าโกงตั้งค่าโกงยิงโดนหัวง่ายชิบหาย มีแต่คนบอกผมเนี่ยไม่รู้ว่าจริงป่ะคนดูลองไปตั้งตามนะถ้ามันดีจริงก็แบบมาบอกต่อได้นะครับตั้งค่าในคอมนะในโทรศัพท์เดี๋ยวว่าอีกทีละกัน เพราะมันมีที่ทำให้จอไวอยู่จอโทรศัพท์ไปจะจัดอะทั้ง iPhone ทั้ง Android อะครับมันมีสูตรเพิ่มเติมอยู่แล้ว ดู แดงเถือก ปึ๊บ แดงโอ้ยโคตรโหดกระโดดตีตูดแมว เดี๋ยวจะนี้เล่นอะไรดีอะสไนละกันสไนก็ล่างหัวได้นะครับเผื่อใครไม่รู้นะเดี๋ยวผมล่างหัวให้ดู เฮ้ยขึ้นแมวทำไม ตายหนึ่ง หูไม่โดนแม่งมันต้องยืนนิ่งๆนะคนดูถึงจะล่างหัวได้อะ เนี่ยหัว เอ้าหายหมดเลยสองตัวหายไปไหนวะเดี๋ยวมันกดออกเกมอ๋ออยู่ตรงไม่ใช่หนอตาฝาด เอ้าหาย อ๋ออยู่นี่เอ้าล้มแล้ว คลิปเริ่มยาวแล้วคนตัดก็ตัดทั้งมันแบบ เอาตายหมด โอเคครับก็มีประมาณนี้นะสำหรับตั้งค่า PPCG นะใครชอบก็กดไลค์กดซับกดแชร์ด้วยนะครับก็แค่นั้นแหละไปละเปิดตั้งค่าและเล่นโชว์ตาหนึ่งจบ